ทำไมเติ้ลยังไม่มาอีกเนี่ย
เดี๋ยวฉันรีบโทรตามให้ค่ะ
ด่วนเลยนะ เฮ้ย
คุณคะ เป็นไรหรือเปล่าคะ
คุณ คุณ พอดรีบพาเขาไปโรงพยาบาลดีกว่า
แต่ว่าเจ้านายคะเราต้องไปเซ็นสัญญากับคุณแก้วนะคะ
อย่าเพิ่งพูดเรื่องนั้นเลยชีวิตคนสำคัญกว่า
แต่ถ้าเราไม่ไปครั้งนี้บริษัทเราเสียหายหนักมากนะคะ
ผมรู้นะว่าต้องทำอะไรเร็ว
ค่ะ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวคุณรีบพาเขาไปโรงพยาบาลเลยนะเสร็จแล้วรีบตามผมมา
ได้ค่ะเออ นี่เอกสารค่ะ
แล้วท่านประธานจะไปยังไงครับ
เดี๋ยวผมหารถไปเองรีบไปเถอะ
ครับ
ทำใจดีๆไว้นะคะ
ขอโทษด้วยนะครับที่มาสาย นี่สัญญาครับ
คุณเอาเอกสารสัญญาของคุณกลับไปได้เลยค่ะ
เออ พอดีว่าระหว่างทางมันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับผมต้องขอโทษจริงนะครับ
อุบัติเหตุนั้นมันเรื่องของคุณ เกี่ยวอะไรกับงานฉันนะคะ คุณจัดการไม่ดีเองอะ
เออคุณแก้วครับคุณแก้วครับ ช่วยพิจารณาเลยนะครับคุณแก้วครับคุณแก้วครับ คุณแก้ว เอา
อ๋อคุณคิวคะ ทำไมนั่งอยู่คนเดียวล่ะคะ แล้วเอกสารให้คุณแก้วเซ็นเป็นไงบ้างคะ
คุณแก้วเขายังไม่เซ็นสัญญา เออแล้วน้องน้องผู้หญิงคนนั้นเป็นไงบ้างอะ
หมอบอกไม่เป็นไรมากค่ะ ฉันก็เลยออกมาก่อน
ไม่เป็นไรก็ดีละ
แล้วนี่ทำไมคุณแก้วยังไม่เซ็นสัญญาอีกล่ะคะ
เรามาสายอ่ะ คุณแก้วเขาเลยยังไม่เซ็นสัญญา
แต่ที่เรามาสายเพราะเราช่วยคนนะคะ ฉันว่าคุณแก้วไม่ใช่คนแบบนั้นแน่นอนค่ะ ฉันจะไปคุยกับเขาดู
ไม่ต้องหรอก เราผิดเองแหละที่มาสาย เดี๋ยวผมจะนั่งรอเขาอยู่ที่นี่ส่วนคุณก็กลับไปเคลียร์งานที่เหลือเลย
แต่เจ้านายคะ ฉันว่ามันไม่ถูกต้องนะคะ เราไปช่วยคนมา มันไม่สมควรที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้ค่ะ
เอานะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวผมจะจัดการเรื่องนี้เองส่วนคุณก็กลับไปเคลียร์งานที่เหลือเลย
ก็ได้ค่ะ
อ้าว คุณคิว ทำไมยังไม่กลับอีกล่ะคะ
ผมรอคุยกับคุณแก้วอยู่ครับ
บริษัทเราอะไม่สามารถร่วมงานกับคนที่ไม่รู้จักรักษาเวลาอย่างคุณได้หรอกค่ะ
เออคุณแก้วช่วยฟังผมอธิบายก่อนนะครับ ผมขอเวลาแค่ห้านาทีนะครับ
อย่าเสียเวลาอธิบายเลยค่ะ ต่อให้ฉันให้เวลาคุณห้านาทีสิบนาทีอะมันก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันตัดสินใจไปแล้ว
คุณแก้วครับ ผมยอมลดส่วนแบ่งของผม สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ผมได้รับงานนี้ ให้โอกาสผมนะครับ
ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าคุณทำงานนี้ฟรีเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณแก้วครับ ผมขอพูดตรงๆนะครับ บริษัทผมมีพนักงานเยอะ ผมขอแค่พนักงานของผมอยู่รอด ผมก็พอใจแล้วครับ
คุณคิว คิดแบบนั้นเนี่ย มันไม่ใช่วิธีการของนักธุรกิจนะคะ
นักธุรกิจก็คนเหมือนกันครับ พนักงานของผมต้องดูแลครอบครัว มีค่าใช้จ่ายต่างๆ ผมซึ่งเป็นหัวหน้า ผมก็ต้องพาพวกเขาผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้นะครับ
ค่ะ งั้น ตกลงตามราคาที่คุณเสนอมา
ขอบคุณมากครับ นี่ครับ
แม่คะ มาแล้วค่ะ
อ้าวมุก ทำไมเพิ่งมาล่ะลูก
คือเมื่อกี้อาการลมชักกำเริบอะค่ะ
อ๋อตายแล้ว มุก ลมชักกำเริบเหรอ แม่บอกกี่ครั้งแล้วอะว่าให้พักผ่อนให้เพียงพออะกลางคืนมุกก็อย่าอ่านหนังสือจนดึกเกินไปสิลูก แล้วนี่เป็นอะไรมากไหมลูก มุกล้มหรือเปล่าฮะแล้วถลอกไหมลูกเจ็บตรงไหนไหมอะ
แม่คะหนูไม่เป็นไรแล้วค่ะดีนะคะที่เมื่อกี้เนี่ยมีพี่เขาช่วยไว้ไม่งั้นคงแย่แน่เลยค่ะ
เหรอลูก เฮ้ยมุกนี่
อ้าวพี่ที่ช่วยหนูไว้เมื่อกี้นี่คะโอ๊ยหนูต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยหนูไว้อะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับ
เป็นคุณคิวเองเหรอคะ ที่ช่วยมุกลูกสาวฉันไว้อะโอ๊ยตายละ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณคิว โอ๊ยแล้วฉันต้องขอโทษด้วยที่เมื่อเช้าฉันแสดงกิริยาไม่ดีกับคุณที่คุณมาสายอะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่านี่จะเป็นลูกสาวของแก้ว
ใช่ค่ะ คุณคิวคะ ไหนๆก็ไหนๆละ ขอถามหน่อยเถอะ ในวันที่คุณมีนัดเซ็นสัญญาสำคัญขนาดเนี้ย คุณยังเลือกที่จะช่วยชีวิตคนอื่นก่อน ทำไมคะ
ชีวิตคนเราสำคัญที่สุดครับ ผมดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ผมได้ร่วมงานกับคุณแก้ว ถึงแม้ว่า
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องราคาของธุรกิจเราอะ ดิฉันคิดว่าดิฉันตกลง เอาตามสัญญาเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ
ขอบคุณคุณแก้วมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ
เออคุณคิวคะ ฉันขออนุญาตถามอีกเรื่องนะคะ
ได้ครับ
ฉันสังเกตดูว่าคุณคิวเองเนี่ย ก็เป็นนักธุรกิจที่อายุยังน้อย แต่บริหารบริษัทมาได้ยาวนานขนาดเนี้ย คุณคิวมีเคล็ดลับอะไรคะ
ตอนเราไม่มีเงิน เราก็ต้องเอาความขยันความอดทนเข้าสู้ เงินก็จะมาหาเราเองครับ และพอเรามีเงินแล้ว เราก็ต้องรู้จักใช้เงินช่วยเหลือคนอื่น ส่งมอบความดีให้กับสังคม ความสุขก็จะมาหาเราเองครับ แต่ความสุขนั้นไม่ได้มาหาเราเพียงแค่คนเดียวนะครับ คนรอบๆข้างเรา ก็จะได้ความสุขจากเราด้วย นี่แหละครับ คือเคล็ดลับในการบริหารบริษัทของผม